สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้แอด U จะมาสรุป สรุปตัวเลขนะคะ สรุปสูตรที่ได้นำเสนอไปในในงวดนี้นะคะว่า ไอสูตรต่างๆที่นำเสนอไปแล้วนั้น สรุปแล้วสรุปเป็นตัวเลขเนี่ยมันควรจะเป็นตัวเลขชุดไหนนะคะ ชุดบนชุดล่าง เดี๋ยวเราจะใช้สูตรที่เราได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ มา วิเคราะห์มาสังเคราะห์ตัวเลขชุดตัวเลขออกมานะคะ อันนี้ แอดน่ะเพิ่งจะเริ่มสร้างสูตรในงวดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรอาจจะยังไม่เยอะเนาะ การกรองตัวเลขอาจจะยังกรองได้ไม่ละเอียดเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้น การสรุปตัวเลขในงวดนี้จะสรุปตามสูตรที่แอดมีในมือกันนะ งวดหน้าเดี๋ยวจะสร้างสูตรให้เยอะขึ้น การกรองตัวเลขจะละเอียดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้เราเอาเฉพาะ ตามที่สูตรที่เรามีก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า หลังจากที่กรองแล้วเนี่ยมันจะเข้าเป้าไม่เข้าเป้ายังไง เราจะต้องพัฒนาสูตรดักตรงไหนอะไรยังไงมั่งนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้เป็นน้ำจิ้มเป็นแนวทางกันนะอ่ะก่อนที่จะไปดูการสรุปตัวเลขนะคะ ก็ ต้องพูดเรื่องนี้นิดนึงนะคะะ สิ่งที่คลิปนี้ทำที่แอดนำเสนอเนี่ยเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าสูตรที่ได้ตัวเลขที่ได้ออกมาเนี่ยเราได้มาจากการสร้างโดย ใช้ สูตรคณิตศาสตร์ ใช้หลักสถิติ ใช้ความน่าจะเป็นในการวิเคราะห์ในการสังเคราะห์จับแพทเทิร์นขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นเราฟังไว้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ อ่าอย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ไม่รู้ว่ายังเหลือขายไหมนะ วันนี้วันที่ สิบห้า พรุ่งนี้แล้วเนาะอ่ะเรามาดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะอ่ะ มาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่เราได้ทำไปแล้วสูตรที่เราได้สร้างขึ้นไป น่าจะสักประมาณ สิบ สูตรเนาะ สูตรยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแอดเพิ่งเริ่มนะ แอดเพิ่งเริ่มนะคะ งวดหน้า จะพยายามสร้างสูตรที่เยอะกว่านี้เพื่อที่จะกรองตัวเลขให้มันมันดีขึ้นนะคะอ่ะสูตรที่ที่ได้สร้างไปแล้วสิ่งที่เราได้เรามาดูอ่ะชุดเลขบนก่อนนะคะ เลขบนก่อนเนาะ เลขบนนะคะ เลขบนนะ เลขบนนะคะ เลขเด่นของเลขบนนะอ่าเราได้มาจากสูตรแรกนะคะ อันนี้เป็นเด่นเนาะ เด่นนะคะ ตัวที่เราได้มาจากสูตรแรกนะคะ เราได้ เด่นของสองหลักบนนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วยก็คือสองตัวบนนะ เราได้เลขเด่นเป็นหก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะ อันนี้ได้จากสูตรแรกนะ สูตรแรกเนี่ยนะคะ สูตรเนี้ยนะ เราได้ออกมาเป็นหก เจ็ด แปด ที่เป็นที่เป็นเลขเด่นนะคะสองตัวบนนะอ่ะอันนี้สูตรแรกนะคะ สูตรถัดมา เราได้ นะขออนุญาตค้นหาสูตรก่อนนะคะ สูตรเยอะซะเหลือเกิน เราได้อ่า อีกชุดหนึ่งก็คือชุด สองตัวบนนะคะ อันนี้จะพ่วงสองตัวล่างไว้ด้วยในสูตรเดียวนะคะ เพราะว่าใช้ได้ทั้งสองอัน ชุดนี้เราได้เลขเด่นก็คือศูนย์กับหนึ่งนะคะศูนย์กับหนึ่งนะ อ่าวันได้ศูนย์ หนึ่ง เป็นเด่นนะคะเลขบนนะ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ ชุดนี้นะ ชุดนี้เราได้เด่นคือหนึ่ง หก เจ็ดนะคะหนึ่ง หก เจ็ดนะ ได้ หนึ่ง หก เจ็ดนะคะหนึ่ง หก เจ็ด แล้วก็ อีกชุดหนึ่งเราได้หก เจ็ดนะคะหก เจ็ดนะ หก เจ็ดหมดหรือยังเราเนี่ย แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งไหนล่ะ อีกสูตรหนึ่งเราได้ เลขเด่นคือหนึ่ง สอง หก สามนะคะหนึ่ง สอง หก สาม อันนี้ใช้ได้ทั้งตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะคะหนึ่ง สอง หก สามนะ หนึ่ง สอง หก สามอ่ะอันนี้จากสูตรที่เรามีในมือนะคะเราก็จะวิเคราะห์ตามสูตรที่เรามีในมือนี่แหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันผลจะเป็นยังไงนะคะอ่ะดูเป็นแนวทางนะ เพราะฉะนั้นไอตัวที่ ตัวที่เป็นตัวเด่นที่ชนกันแล้วพอที่จะเอามาเป็นตัวชูโรงได้นะคะ ก็จะเป็น สรุปเด่นเนาะสรุปเด่น ก็จะเป็นตัวไหนมั่งที่ เป็นตัวเด่นของเราอ่ะเราก็จะมีหนึ่งเป็นตัวเด่นเนาะมีหนึ่งมีหกอ่ะหกเนี่ย มาหลายสูตรนะคะสูตรนี้ก็เข้าสูตรนี้ก็เข้าสูตรนี้ก็เข้างั้นมีมีหนึ่งมีหก แล้วก็มีมีเจ็ดนะคะ อันมีหนึ่งมีหก มีเจ็ดนะที่เป็นเด่นด้านเด่นบนนะคะเด่นบนตัวรองก็จะมีมีใครมั่งตัวรองก็จะมี มีสองมี อ๋อมีศูนย์ด้วยนะคะมีศูนย์มีสอง มี สามแล้วก็มีแปดนะคะรองนะ นี้ เรามีสูตรที่มีเลขดับด้วยนะ เลขดับเลขที่ไม่น่าจะมานะคะเดี๋ยวหากันนะ เลขดับเราได้ดับอะไรมั่ง เลขดับเราได้ดับอ่าสิบบนนะคะดับสิบบนก็คือดับห้าเนาะ ดับสิบบนนะคะสิบบน เราได้ห้านะเพราะฉะนั้นห้าน่าจะไม่มานะคะแล้วก็ดับร้อยอ๋อ ดับร้อย นะคะดับร้อยก็คือดับหนึ่งนะคะอ่ะอันนี้ตามที่สูตรคำนวณมาได้นะเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกรอบหลังจากที่ที่ประกาศรางวัลแล้วนะคะว่าเป็นตามนี้หรือเปล่านะคะสูตรไหนจะอยู่สูตรไหนจะไปอ่ะทีนี้เรามาจับชุดตัวเลขจัดชุดตัวเลขเพื่อที่จะ พยากรณ์นะคะ งวดวันที่สิบหกมันน่าจะเป็นอะไรมั่งนะอ่ะเท่าที่แอดดูนะ อันแอดจะเทใจไปที่ตัวเลขที่มันเป็นเป็นเด่นมากๆก็คือหกนะคะหก เจ็ด หนึ่งเนาะแล้วเราก็จะมาจับคู่กับ กับตัวอื่นนะคะที่ไม่ใช่เลขดับนะคะเพราะฉะนั้นแอดก็คิดว่าตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้นะคะมันก็จะมี อ่า หกนะหกเนี่ยเด่นเลยแหละ หก หก หนึ่งนะคะเจ็ด หนึ่งเนี่ย อันนี้แอดชอบเป็นพิเศษ <laughs> ดูจากตรงนี้หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะคะแล้วก็ตัวหนึ่งก็คืออ่า หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่น่าจะได้ก็คือหก หก สามนะหก สามนะคะ หก สามกับอ่าหก แปดนะหก แปดนะคะแล้วก็เจ็ด สามกับเจ็ด แปดนะคะอ่ะแอด U ขอมอบแปด แปดตัวนี้ให้นะคะแปดตัวนี้อ่ะเรามาดูว่าไอ้นี้บนนะบน สองตัวบนนะคะ จะมาแบบนี้หรือเปล่านะเลขบนนะ นะคะให้แปดตัวนี้แหละเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้ไหมนะคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจับคู่ถูกต้องไหมแหละนะคะแต่ตามสูตรมันได้มาอย่างนี้นะแต่ตัวเลขมันจะเยอะกว่านี้เราก็เอาที่คิดว่ามันน่าจะเป็น นะน่าจะมานะคะแอดจัดให้เป็นหก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก สาม หก แปดแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย เจ็ด สามเนี่ยทำไมแอดเขียนเจ็ด เจ็ด แปด สองครั้งเพื่ออะไรนี่ <laughs> เจ็ด แปด สองครั้งเพื่ออะไรเป็นเจ็ด สาม เจ็ด แปดนะคะเจ็ด สาม เจ็ด แปดกันตัวนี้ไว้หน่อยกันละกันกันนะคือหกกับเจ็ดเนี่ยเข้ามาแบบแบบเยอะอ่ะกันกันหก เจ็ดไว้หน่อยกันละกันนะคะกันหก เจ็ดไว้หน่อยนะอ่ะอันนี้คือเลขบนนะคะทีนี้ไอ้เลขล่าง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 เรามาดูว่าเลขล่างสูตรที่เราคำนวณมาได้เนี่ย เราได้อะไรมั่งนะคะเลขล่างนะ เลขล่าง สูตรที่เราคำนวณได้ของเลขล่างนะคะ เราได้อ่า เราได้ชุดที่เป็นชุดที่สามารถจัดชุดได้ด้วยนะเดี๋ยวเราก็จะมากรองชุดที่เป็นเลขดับออกนะคะจากชุดนี้ด้วยแล้วก็จะมาผสมกันนะคะชุดนี้เราได้หลักสิบเป็นสี่ ห้า หก แปด เก้านะคะหลักหน่วยเป็นสอง สาม สี่ หก เจ็ดนะอันนี้คือชุดหนึ่งนะคะ อ่ะอีกชุดหนึ่งเด่นสองตัวล่างเราได้ ศูนย์กับห้านะคะเด่นสองตัวล่างนะเดี๋ยวแอดเขียนไว้กันเด่น ก็จะมีศูนย์ ห้านะศูนย์ ห้านะคะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวเอาชุดเด่นกันนะชุดดับค่อยค่อยว่ากันนะคะชุดเด่น ไหนล่ะหากัน ชุดเด่นชุดเด่นชุดเด่น เดี๋ยวชุดดับค่อย ค่อยว่ากันอีกทีชุดเด่นก็จะเป็น ตัวนี้ด้วยนะคะตัว ชุดนี้เราใช้ได้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างนะคะเพราะฉะนั้นตัวที่เด่นก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะคะแล้วก็ อีกชุดหนึ่ง ก็คือ ชุดนี้นะคะชุดนี้ใช้ได้ทั้งสองอันเหมือนกันนะคะชุดนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง หก สามเออมันจะเป็นตัวเลขมาคล้ายๆกันหรือเปล่านะวันนี้ หนึ่ง สอง หก สามนะคะแล้วอีกอีกชุดหนึ่งที่น่าจะใช้ได้ก็คือชุด ชุดชุดหนึ่ง หก เจ็ดนี้นะคะเพราะว่าแอดเช็คแล้วมันสามารถใช้กับสองตัวล่างได้ด้วยห้างวดสุดท้ายเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะหนึ่ง หก เจ็ดอาจจะมาได้เราลองไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ อ่าพอได้นะตัวนี้พอได้พอได้พอได้ก็จะเป็นชุดหนึ่ง หก เจ็ดนะคะหนึ่ง หก เจ็ดนะ อ่ะ อันนี้เป็นชุดเลข เลขเด่นเลขล่างที่เราได้มาจากสูตรนะคะแล้วก็ ไอตัวตัวนี้นะ ชุดนี้นะคะชุดนี้เราก็จะเป็น อ่ะหลักสิบของเรา ก็จะมีสี่ ห้า หก แปด เก้านะคะชุดนี้เขาจะจัดชุดกัน สี่ ห้า หก แปด เก้าแล้วก็หลักหน่วยเขาที่เขาจะจัดชุดของเขาเนี่ยนะชุดสูตรของเขาเนี่ยก็จะเป็นสอง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะคะคือชุดนี้มันมันเข้ามาสิบงวดละนะคะเนี่ยที่เขาจัดชุดมาได้เดี๋ยวเรามาดูสโคปว่าหลังจากที่เราจัดออกมาแล้วเรามาเทียบกับชุดนี้เราเราจะตัดตัวไหนออกบ้างที่มันเป็นเลขดับนะคะอ่ะงั้นเราดูเลขดับ เลขดับของเรามีอะไรมั่ง ดับ เลขดับของเรา ดับ ก็จะมีดับอ่า ดับสองตัวล่างเลยเนาะสองตัวล่าง สองตัวล่างเนี่ยก็จะดับแปดนะคะดับแปด นะ ถ้าดับหน่วย อ่ะสองตัวล่างดับแปดนะตัวนี้นะคะถ้าดับหน่วยล่างก็จะเป็นดับห้านะคะดับห้าตรงนี้นะได้มาจากสูตรนี้นะคะนี่ดับห้า แล้วก็ดับสิบล่างนะคะดับสิบล่าง ตัวนี้เป็นดับแปดนะคะอันนี้หลักสิบ สิบนะ หลักสิบเนี่ยเราดับแปดนะคะ ดับแปด แล้วก็ ดับหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะ ดับหน่วยล่าง เราดับสองนะคะ หน่วยล่าง เพราะฉะนั้นเราเริ่มเพิ่มสองเข้ามา ค่ะ ดับสิบ ล่างอีกสูตรหนึ่งก็คือดับเจ็ดนะคะ ดับเจ็ด ดับสิบนะ ตรงนี้เป็นเจ็ดนะคะ แล้วก็ สิบล่างอีกสูตรหนึ่งที่ดับนะคะ ก็คือห้า ห้า สูตรเยอะบางทีเราก็งงนะ อ่ะตะกี้ดับอะไรนะ ดับสิบล่างนะคะ นี่ความจำสั้น <laughs> เหมือนปะทอง ดับสิบล่างอ่ะ สิบล่างดับห้านะ สิบล่างดับห้าเพิ่มเข้าไปนะคะ อ่ะ แล้วก็ แปลว่าสองตัวล่างตรงนี้ขอกระจายแปดมาอยู่ตรงนี้นะคะ แปดกับแปดมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ กับแปด น่าจะหมดแล้วนะ ดับหน่วยล่างของเรา อ่ะ ทีนี้เราจะลองมาจัดชุดตัวเลขนะคะว่าชุดตัวเลขที่มันควรจะจัดเนี่ย เป็นอะไร เราสรุปไอ้เลขเด่นกันนะสรุปนะคะ สรุปเด่นล่างนะ สรุปเด่นล่าง ว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นตัวเด่นของเรา เด่นล่างนะคะอ่ะมาดูชุดที่เป็นตัวเด่นนะ ตัวที่ซ้ำกันเยอะมากๆก็คือมันจะมีศูนย์เนาะเนี่ยศูนย์ซ้ำสองที่ แล้วก็มีหนึ่งนะคะ มีหนึ่งซ้ำแล้วก็มีหกนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเด่นล่างของเราก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หกเนาะศูนย์ หนึ่ง หกนอกนั้นก็จะเป็นตัวรองที่เราจะเอาไปแอมแปะจัดชุดนะคะ จัดชุด อ่ะเสร็จแล้วมันก็จะมีชุดนี้ด้วยนะ ชุดนี้ตัวที่เด่นทั้งบนและล่างเนี่ยคือนี่นะมีสี่นะคะแล้วก็หกเนาะเพราะฉะนั้นสี่กับหกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราจะเอาไปพิจารณานะสี่กับหกนะคะสองอันเนี้ย อ่ะห้ามทิ้งเขาเราได้มาจากสูตรนี้นะอ่ะทีนี้เราจะมาจัดชุดนะคะจัดชุดเพราะฉะนั้นขอเอาสี่เนี่ยมา ผสมกับศูนย์นี่ก่อนเลยนะคะเพราะสี่เนี่ยเกิดขึ้นทั้งทั้งทั้งหน่วยแล้วก็สิบด้วยนะคะเราเอามาผสมกับศูนย์ตรงนี้นะเพราะฉะนั้น แอด U คิดว่า น่าจะเป็นสี่ศูนย์นะคะสี่ศูนย์นะเนี่ยเอามาผสมนะคะแล้วก็สี่หนึ่งนะสี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ขอเอาสี่ผสมกับไอ้พวกตัวที่เป็นเด่นรองนะคะเด่นรองของเราก็จะมีสามเนาะตัวหนึ่งนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอจัดชุดอ่ะมันอยู่ในตรงนี้พอดีเลยนะคะสี่สามเนี่ยเป็นตัวกลับอ่ะเนี่ยสี่สามนะคะมันเกิดตัวนี้พอดีอ่ะเพราะฉะนั้นแอดขอเพิ่มสี่สามเข้าไปแล้วก็เพิ่มสี่สี่เข้าไปด้วยนะคะพอจัดชุดตรงนี้มันจะมีสี่สี่เกิดขึ้นด้วย นะคะ อ่ะนั้นขอจัดชุดสี่สี่นะคะตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ชุดที่เป็นหก หกขึ้นต้นนะคะก็ขอจัดชุดเหมือนกันหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสามแล้วก็หกสี่นะคะอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดที่ อ่า สร้างจากเก้ากันแล้วกันนะคะเพราะว่าไอ้ตัวห้าเนี่ย ห้าเนี่ยเป็นดับไปละเนี่ยห้าเนี่ยเป็นเลขดับ นะคะมันตำแหน่งห้าเนี่ยดับอ่ะเนี่ยห้าดับนะคะแปดก็ดับนะคะแปดก็ดับ นะเพราะฉะนั้น แล้วสองก็ดับในหลักหน่วยด้วยอ่ะ อ่ะแต่ไม่รู้ดับจริงหรือเปล่าแต่สูตรมันว่าอย่างนั้น <laughs> สูตรมันว่าอย่างนั้นอันนี้เราว่าไปตามสูตรนะเราว่าไปตามสูตรคณิตศาสตร์ที่คำนวณได้นะคะจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนจะมาแต่สูตรอันนี้เราว่าตามสูตรนะคะเราว่าตามสูตรนะทุกคนทุกท่านนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวตัวเก้าที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยนะเก้าที่เราจะไปใช้เนี่ยก็เลยจะเป็นเก้าที่ จับกับสามนะคะเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะเก้าเจ็ดนะ อ่ะ เอาเท่านี้นะคะสำหรับเลขล่างนะเลขล่างของเรานะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดเขียนอีกรอบหนึ่งว่าได้อะไรเป็นอะไรนะงวดเนี้ยนะเดี๋ยวเรามา ดูว่าสูตรของเราอ่ะ มันแม่นเพียงพอหรือยังหรือเราต้องไปคิดสูตรเพิ่มแต่แอดคิดว่าต้องไปคิดสูตรเพิ่มอ่ะเพราะสูตรยังยังกรองตัวเลขไม่ดีพอนะคะอ่ะเราเอา เด่นบนก่อนอันนี้งวดวันที่สิบหกนะสิบหกนะคะ สิบหก กันยายน หกห้า นะคะหกห้า นี่นะ เอา เด่นบนกันนะ เด่นบนที่เราสรุปไว้คือตัวนี้นะคะ หนึ่งหกเจ็ดนะ บนนะคะบน เด่นนะคะ หนึ่ง หกเจ็ดนะเราคิดว่าสามตัวนี้น่าจะมานะคะแล้วก็จัดชุดบนให้มีหกหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกสาม เจ็ดสามแล้วก็ หกแปดเจ็ดแปดเนาะหกแปดเจ็ดแปดนะคะอันนี้คือบนนะเสร็จแล้วทีนี้ล่างของเราล่างของเรา เลขล่าง เลขล่างเด่นคือ ไหนล่ะเราสรุปไปตะกี้ไหนล่ะล่างเด่นคือศูนย์ หนึ่ง หกนะคะ ศูนย์ หนึ่งแล้วก็หกนะอันนี้เลขล่างนะคะแล้วเขียนติดกันทำไมเนี่ยแยกกันนะ <laughs> เด่นศูนย์ หนึ่ง หกนะคะเอาเขียนใหม่ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดเด่นศูนย์เด่นหนึ่งแล้วก็เด่นหกนะคะ ทำคลิปก็บ่นไปอยู่คนเดียว <laughs> อ่ะแล้วตัวที่จับ เลขประกบให้มีอะไรมั่งก็จะมี สี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่นะคะ หกศูนย์ หกหนึ่งนะคะ หกสาม หกสี่ แล้วก็เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะอ่ะอันเนี้ย จัดให้ จากข้าพเจ้าเอง at u อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ผลจะเป็นยังไงนะคะ at u เองนะคะ at u นะคะ at u จัดให้นะเดี๋ยวเรามารอ รอผลนะคะรอผล รอผลนะคะว่าจะเป็นยังไง นะคะ พรุ่งนี้รู้เรื่องพรุ่งนี้รู้เรื่องว่าเราจะต้องพัฒนาสูตรของเราไปแค่ไหนนะคะอันแอดออกตัวไว้ก่อนว่าแอดเพิ่งพัฒนาสูตรได้งวดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นสูตรน่ะยังไม่หลากหลายพอที่จะกรองตัวเลขตัวเลขเห็นไหมออกมาค่อนข้าง หลายตัวนะคะเพราะว่าสูตรเรายังไม่ครอบคลุมนะคะอันแอดจะพัฒนาสูตรให้ครอบคลุมให้กรองตัวเลขได้ ได้มากกว่านี้นะคะคือกรองออกไปให้เหลือจำนวนตัวน้อยที่สุดนะคะ งวดนี้ก็อาจจะเยอะหน่อยเพราะสูตรยังไม่พอนะก็ออกตัวไว้ก่อนนะคะออกตัวไว้ก่อนนะ เป็นแนวทางนะคะทุกท่านทุกคนแต่ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะขอให้ใช่ขอให้โดนขอให้ ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะอ่ะคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ